ครับ สวัสดีครับ เราจะมาดูการต่อสาย photocell นะครับ เซ็นเซอร์กันหนีบนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเรียกง่ายๆนะครับ ไม่ทับศัพท์นะครับ สำหรับ ฝั่ง4เส้นนะครับ ส่วนมากการติดตั้งเราจะเอาฝั่ง4เส้นไว้ใกล้มอเตอร์นะเพื่อประหยัดสายนะครับ การ wiring สายก็คือเราจะ wiring สายจากตัวเครื่องมอเตอร์นะครับ สาย4คอนะครับ มา ตัวที่1นะครับ ฝั่งมาตัว4เส้น แล้วก็ไปฝั่งตรงข้าม ใช้2เส้นนะครับ การต่อสายนะครับ เริ่มต้นจากเซ็นเซอร์นะครับ สำหรับเซ็นเซอร์รูปไข่นะครับ ตัวนี้มี5ขั้วนะครับ มี contact NO กับ NC นะครับ ขั้วแรกคือขั้วลบนะครับ ขั้วลบครับ ขั้วที่2คือขั้วบวกครับ นะครับ ขั้วลบขั้วบวกจะมีสายเบิ้ลไปที่ ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ เนี่ยคือขั้วลบ อันที่2คือขั้วบวกครับ คือเส้นนี้ ครับ แล้วก็จะมีสายเบิ้ลไปฝั่งตรงข้ามปื๊ดมานี่ นะครับ นี่ครับ ขั้วลบ ขั้วบวกครับ อันนี้คือเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ ต่อสายเซ็นเซอร์2ตัวนะครับ ทีนี้ฝั่ง4เส้นนะครับ ฝั่ง4เส้นเราจะใช้ ขั้ว NO นะครับ ในแผง control รุ่น แต่ละรุ่นใช้ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เราใช้ NO ครับ ขั้ว NO ครับเนี่ยคือขั้วที่3ครับ แล้วก็ขั้วที่4ครับ คือ ขั้ว common ครับ เขียวเหลืองครับ ถ้าตามหลักการตัว H-Tech แผง control basic ตัวนี้จะอยู่ในมอเตอร์หลายๆรุ่นนะครับ ก็ท่องจำได้เลยครับ 1 2 3 4 ดำแดงเหลืองเขียวนะครับ พอมาตรงแผงวงจรแล้วนะครับ ขั้วบวกนะครับ ตัวนี้ในคู่มือมีนะครับ ผมใส่ไปแล้ว อันนี้ผมอธิบายบางท่านอาจจะอยากเห็นภาพ ขั้วบวกครับเขียน B บวกไว้ ต่อไป ขั้วลบนะครับ ขั้วลบถ้าในแผงวงจรจะไม่เขียนว่าลบนะครับ จะเขียนว่า GND ขั้วกาวขั้วลบ ขั้วคอม ขั้วเดียวกันนะครับ นะคือต้องรวมกัน เพราะว่าเมื่อกี้ common คือ สีเขียวครับ ต้องเอามารวมกัน ส่วน FSW จะย่อมาจาก Photo Switch นะครับ เราจะเอาขั้ว Contact NO นะครับ ปกติเปิดนะครับ มาต่อเข้านะครับ ตัวนี้สำคัญสุดนะครับ ระหว่าง ขั้วคอมขั้วลบนะครับ ต้องมาเบิ้ลเข้ากันนะครับ อย่าเอาขั้วคอมกับขั้วบวกนะครับ มาเบิ้ลเข้ากันนะครับ เพราะว่าถ้าผิดปุ๊บจะมาช็อตที่แผงวงจร แผงวงจรเสียหายได้ครับ ส่วนวิธีการ test ของเราว่าถูกต้อง test ยังไงใช่ไหมครับ เมื่อเราจ่ายไฟเข้าไปนะครับ ใส่ไฟเข้าไปแล้วนะครับ นี่ตัดดูเลยครับ ครับตอนนี้ผมเอามือบังอยู่นะครับ มือบังอยู่ครับมือบังเซ็นเซอร์อยู่ จะมีไฟ LED หนึ่งติดขึ้นมาครับ ถ้าเกิดว่าสภาวะปกติเราจ่ายไฟเข้าจะไม่มีไฟ LED ติดขึ้นมานะครับ แต่ LED จะมีติดอันละหลอด เห็นไหมครับ ถ้าเป็นเรามือบังเซ็นเซอร์ปุ๊บเมื่อไหร่ เห็นไหมครับ ไฟหลอด LED ตัวที่2จะติดขึ้นมานะครับนี่เขียวๆแสดงว่าพร้อมใช้งานแล้ว